บอกว่า แปด เดือนยังไม่เริ่ม BLW เป็นอะไรไหมคะ จะต้องบอกว่าการกินข้าวเด็กอะค่ะมันก็จะมี หนึ่งนะคะบดตักป้อนใช่ไหมคืออันนี้เราคุ้นชินกันอยู่แล้ว กับอันที่สองก็คือว่า finger food finger food ก็คือว่ามีทั้งบดตักป้อนอยู่ในมื้อเดียวกัน แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกค่ะใช้มือคว้าหยิบจับของนะคะขนมเอ้ยข้าวค่ะเข้าปากด้วย อันนี้ก็จะเป็น finger food กับอีกอันนึงก็คือว่าเป็น BLW BLW คือจัดอาหารนะคะเนาะให้ลูกลูกมีหน้าที่คว้าหยิบจับเอาใช้ช้อนตักมือหยิบกินอาหารกินได้ด้วยตัวของเขาเอง การที่น้องอะค่ะการที่บ้านแต่ละบ้านจะตัดสินใจให้ลูกกินแบบใดขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของเรานะคะเนาะขึ้นอยู่กับการหนึ่งวิถีชีวิตของเรา ถ้าสมมุติว่าคุณแม่นะคะเนาะที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของการกิน BLW ยังไม่มีความมั่นใจในทักษะการช่วยปฐมพยาบาลลูก หรือว่าไม่มีทักษะในการเตรียมข้าวหรือไม่พร้อมอะไรใดๆเราก็บดตักป้อนก็ได้นึกออกไหมคะคือคือมันไม่ได้แบบซีเรียสคอขาดบาดตายอะไรขนาดนั้น แต่ทีเนี้ยก็จะต้องบอกเลยว่าเด็กอะเวลาประมาณ แปดเก้า เดือน พัฒนาการของเขามือเขาอะจะคว้าหยิบจับของเอาเข้าปากเขาอะได้ดีได้เก่ง ถ้าเด็กในวัยเนี้ยเราเปิดโอกาสให้เขาอะค่ะได้ใช้มือหยิบจับนะคะเนาะ คว้าของคว้าอาหารเข้าปาก เขาจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับการกินเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยจะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาค่ะกินข้าวได้ดีกินข้าวได้เก่งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นถ้าบ้านไหนค่ะรู้สึกว่าลูกกินข้าวยาก ไม่ยอมร่วมมือในการกินข้าวนะคะ การเปิดโอกาสให้น้องค่ะได้กินแบบ BLW อาจจะกระตุ้นความอยากอาหารเพิ่มขึ้นได้ อันนี้จะเป็นอีกทริคกลยุทธ์หนึ่งแล้วก็ลองไปปรับใช้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราก็ไม่สะดวกใจในการที่จะ BLW เราจะบดตักป้อนไปตลอดก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นคือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำตามกระแสนะคะ สังคมหรือว่าอะไรใด ๆ เอาที่คุณแม่รู้สึกสบายใจ เอาขึ้นกับไลฟ์สไตล์ของเรา เอาที่มันเหมาะสำหรับลูกของเรานะคะ โอเคไหมคะเนาะได้ได้ได้หมดเลยนะคะเนาะบุคลากรไม่ซีเรียส